ขนาดต้มเนื้อน่ะ
เนี่ยเองอยากแบบให้มันน้ำคลุกคลิกหน่อย
อร่อย อันนี้กูมักเป็นน้ำมัก มักแห้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ครับผม
เหลือไหมสอดเสื้อ
ๆเย็น
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแป๊บนึง
ยังไม่มีคนดูเลย
เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
ไอเบลเดี๋ยวคนแรกเลย
อะไรนะ
ไอเบลดูคนแรก เขาใหญ่
เขาใหญ่ เปิดตัวเขาใหญ่
เบลเขาใหญ่
เห็นอยู่ แต่ว่าไม่เห็นมีรูปคู่มา
ต้มมาหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
<laughs> คนหนึ่ง มันไม่แจ้งเตือนหรอสองคนละ
แล้วก็ถ่ายทางนี้ดิ
อาอาปากกว้าง
สวัสดีครับผม วันนี้เพื่อนๆพามากินอะไรไม่รู้ กินไม่เป็นเลย
ตอนแหลหรือเปล่า
สวัสดีคนดูสามท่านนะครับ
ๆปิดแก้ว
นี่กันดูแล้ว เสียใจอ่ะ เสียใจอ่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เปเล่มาอยู่
อะไรครับเนี่ย โอ้ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้เองดู ดูคลิปตัวเอง
ติดตามทุกคลิปครับติดตาม
<laughs>
โฆษณาก็ไม่เคยกดข้ามนะครับ
เพื่อนที่น่ารักจริงๆ อร่อยไหมเจ๊
สิบเก้าคนแล้วเนี่ยทำไมเร็วแต่ว่า
อร่อยไหมเจ๊ คำโอโอหน่อย จัดจัดแบบโอโอหน่อย
อย่าเอาลงช่องวายเขา
<laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีคนดู ยี่สิบสาม ท่านครับผม ในวันนี้เพื่อนพามากินของแปลกๆครับ เกิดมาไม่เคยกินครับ
พักเนี่ย
นี่ครับ แปลกที่สุดแล้ว
มาเลย
ผู้สอบไปจะเป็นไรไหม
เอฟ ซี ครับ เพิ่งติดตามครับ ขอบคุณครับผม
สอง
กับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่แหละซอยจุใช่ไหม
เปิดได้อยู่ไม่เป็นไร
เอออันนี้ไม่
น่าจะใช่อ่ะ
เฟิร์สอันนี้ซอย
กล้าหรอก
เฟิร์ส
จุเหรอ
สวัสดีครับพี่ต่อครับผม
เออ
สวัสดีครับผม
อ่ะ
น่าจะซอยอยู่
กินดิ
เออไอ้ไม่กล้าลองไอ้สาระเล่ย
นี
มันมันดูน่ากลัวแปลกๆว่ะ
เอาชิ้นน้อยๆไม่ชิ้นน้อยๆไหม
เออ
ดูอะไรก็ไม่รู้ อือ โอ้พวกนี้
เอาชิ้นน้อยๆอ่ะ
ไม่ อันนี้มันไม่น่ากลัวเท่าอันนี้ดิ
ดูครับเจ๊จะจัดก่อนเขาเลยครับ
ไอเนี้ยน่ากลัวกว่าอีก
สุดยอดเลย
เจศูนย์ได้มาไหมครับ เอ่อ พ่อไม่ได้มาครับ พอดีวันนี้ผมออกมากินกับเพื่อนนะครับ
เองสุดยอดเลยอ้วน
ลองลองลอง
มาแต่ลูก
ไม่ลองก็ไม่รู้เอ๊ะ
นี่เจ๊จะจัดให้ดูแล้ว หมับเขาให้ โอ้โห สุดจัดเลย เป็นไงบ้าง
เอาอยาก
ไม่ไหวแล้ว <laughs>
ไม่อร่อยเหรอ
ไอ้นั่นสุดยอด
ไม่ได้นะ
แน่แต่นี่มันกล้ากิน แต่ เนี่ยผักบุ้งเอ้ยผักบุ้งอะไรผักชี
นี่ครับก็จะมี
ไม่กิน
ต้มหมูครับ
เออต้นหอมไม่กิน
แล้วก็ ก้อยเนื้อ แล้วก็ลาบหมู
ผมจริง
แล้วก็จะมีอะไรเขาเรียกว่าอะไร ซอยจุบอก ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เอาอยู่เฉยอยู่เฉยเขาไม่กิน
ไอ้เจ้าของคลิปกินไม่ได้ครับ
เปิดยิ้มให้กล้องหน่อย
เดี๋ยวสิ ให้เขา
<laughs> โอ้อร่อยมากเลยพี่น้อง
สุดยอด
นี่ก็
แจ่วอีกหนึ่งนะ
จะให้ดู
แจ่วอันแจ่วน้ำจิ้ม
เพื่อนๆครับ
ย่างเนื้อย่างเกลือ
วันนี้ จะใช้ภาษาลาวคุยกับเขมรครับ
ฮะอันนี้เราสั่งแค่นี้เหรอ
ย่างเรือไอ้เกลือดิ
เสือเสือ
อร่อยครับ
เออเดี๋ยว
สัตว์คุ้มครอง
เออผมจริงเนาะ
ผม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 
มันไม่ขมมันไม่ใช่ขมเหมือนยามันเป็นขมแบบนัวๆ
จำมัน
ผมแบบไหนวะ
มันไม่ขมเหมือนยาเลยแหละขมเหมือนเหมือนเหมือนในอมไอ้ต้นสะเดาอ่ะ
อัจฉริยะ
อืมนะครับ
ชอบจริงเลย
เป็นแบบไหนพี่
ตั้งแต่รู้จักมึงเนี่ย
เขาใส่อะไรผมเนี่ย
อร่อยไหม
พากูกินดิบกินอะไรไปทั่วเลย
ของแท้ครับ
กินได้หมด
เดี๋ยวผมจี
เขาใส่ดีหรืออะไรเนี่ย
สปีดสปีดภาษาลาวให้ฟัง
ดีกลับมานั้นเพี้ย
speed speed
ไม่มีเพี้ย
จริงเหรอ
ถ้าเพีย
speed อะไรนะ
กับเพี้ยข้นกว่านี้
มันก็ในคุยคุยอ่ะ
สปีดภาษาลาว
โอ้เออเออเออ
น้องว่า
ฟังลาวบอกเดี๋ยวผมมีบอกภาษาฝรั่งเศสให้ฟัง
อืมไม่คุ้มอ่ะ ไอ้กินมันชอบ
น้ำจิ้มอ่ะ
ปกติไม่เคยกินขมขนาดนี้เลยไม่เคย
จิ้มของแท้ครับนี่เลยครับ
จริงเหรอ
ทดลองเหมือนครับ
อันนี้ขมจริงว่ะ
นี่ครับ จัดคำโอโอครับ โอ้ มาเด้อพี่น้องอื้อแซ่บหลายอือ
เราก็จะเป็น ผมกว่านี้
ดูครับ มาแล้วครับ มาแล้วจัดไปคำโตโต
แต่มันก็อร่อยดีอร่อยแปลก
เฮ้ย
สุดจัดเนาะพี่
ของแท้ครับ
ต้องใช้มือเดี๋ยวถึงจะอร่อยอ่ะ
นี่ ใช้มือก็มา
ตัวครั้งแรกเลยพ่อแม่จะรู้ไหมเนี่ย
มันมีน้ำจิ้ม
เอฟ ซี ปิงมาไหมมาเนี่ย
เนี่ยครับ เอฟ ซี พี่ปิงครับ ยังไม่มานะครับ โอ้
กินผักแก้มเยอะๆ
อร่อยไหม
ก็จะตัดรสชาติด้วย
เออมันนุ่มดี
อ่าไอ้ตัวนี้เป็นแผ่นไม่กล้ากินว่ะ
เอาลองดูต้อม
ไม่ลองกินดิบด้วยตัวลาบอ่ะ
เห็นโดนัททำหน้าตาเขาโอ้
อย่าไปเชื่อหน้า
ไม่มันมันอันเนี้ย
มันยังยังดีเด้โดนนะมันยังกล้าลองอ่ะ
มีชิ้นเล็กๆสุดไหม
นี่กินเลยเลย
มันมีชิ้นเล็กๆอยู่ก็เอาเลือกเอา
อ่าเล็กๆก่อน
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่แหละเอา
มันเท่ากันตัวนั่นแหละ
ใหญ่ใหญ่อยู่ด้วย
นั่นไม่ใหญ่นั่นแหละเอาเลย
เอาเลย
ปกติต้องหนากว่านี้นะ
เต็มที่เลย
ตักน้ำจิ้มเลย อ่ะ
วัวเฟิร์ส
รอบหน้าดีใจแท้แน่นอนถามหาเลยบ่นะ
เห็นไหม ถูกใจไหมปิง
ไม่อร่อยเดี๋ยวอร่อยดิเห็นคนอื่นกินก็ได้ก็นะ
ถ้าปากถ้าบางคนปากใหม่ๆบางคนบ่ค่อยถือก็กินกันนี่
<laughs> เสียวอ่ะ เสียวอ่ะต้อม
ปกติก็ไม่กินกับข้าว
เป็นไง
เจ้า
มันนุ่ม
คำแรก
มันก็เหมือนกันเนี่ย
ไปเลยอ่ะ
เห็นไหม
เป็นยังไงวะ
มันนุ่มไปเลยนะ
รู้สึกแบบไหนอ่ะ
อืม
เฉยๆอ่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
เราสั่งต้มตำอ่ะ
อะไรอ่ะ
ต้มสอง อันนั้นแหละอะไรนะ
อ๋อต้องแช่ผสมก่อนมานะ
มาแล้วครับ
<laughs> งองครับ
ข้าวโดดอ่ะ
แม่ค้าเมาแล้วพี่น้อง
รู้สึกว่าตัวนั้นจะโอเคกว่า
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ลาบดิบวะ
อันนี้มันคลุกอันนั้นเป็นเนื้อสด
ไม่กินดิบแล้วเนี่ย
ดูแล้ว
ลาบ
อืม
หายใจจะพูดเลย
กินข้าวกันยังน้อพี่น้อง เดี๋ยวดูเดี๋ยวหิวเด้อบอกไว้ก่อน ผมกินเสียงดังด้วย
ลง YouTube ไหมเนี่ย
เสียสุนทุนน้อยฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
ขนาดคลิปกินมะขามยังเอาลงเลย
เออ
สวัสดีครับพี่เต้งครับผม
ภาษาอะไรกันล่ะ
จะจะพันวิวหน่อย
หกร้อยกว่ามั้งคน
ผมว่า
คนดูหายนะ
คลิปสุกนะ
อันนี้ก็ โอ้ หืม
พลาดว่ะไม่มีตับ
เออ รับยิ่งใหญ่
มันมี
อันนี้อร่อยอ่ะ
มาก
มันมีชิ้นหนึ่งกูยกให้มึงแล้วไงนั่นเดี๋ยวลาบ
มันมีตับต่างหากเด้
ตับหวานอ่ะบ่อยสั่ง มันจะเป็นตับหวาน
ป้านั้น
ตับหวานเจ็ดสิบอ่ะ
มันต้องได้พอแล้ว ไม่กล้าแล้วแค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวผมมีหมูหนึ่งอ่ะแค่
อืม แซ่บจริงๆครับอร่อยมากเลยครับ
พูดถึงนิดนึง
พิกัดตรงหน้าวงเวียนช้างครับ โรงเรียน อะไรนะ
ตรงข้ามตำกระเทยอ่ะ
ตรงข้ามตำกระเทยข้างๆมอครับ
ข้าวบ้างเสีย
หมูหมูร้านนี้
เองต้องขอบคุณ
แปลก
เอฟ ซี นั่นแหละ
ๆนะ
เปิดดิ้งไว้
ผู้สนับสนุนหลักบอก
ผมอยากไปดู
ไม่มีอะไรให้ดูเลย
อะไรนะ
มีแต่กับข้าว
เขียนเขียนว่าอะไรเสียทุนเยอะงี้นะ
ลูกชายเสียสุดเยอะ
กินข้าว
CHANNEL
น่าจะปิดแล้วแหละ
เดี๋ยวจะปิดแล้ว เออไงไม่ดูแล้ว
ผมเอามาให้ดูพอหอมปากหอมคอ นึกว่าไม่กล้าเหรอ ไอ้เพื่อนรักเหาะ ยังนอ อะไรเต็ง นี่จำได้ไหมนี่
ลูกชายเสีย
ครัวริกเนี่ย
ทุนเยอะ
ไอ้ที่มันไอ้ที่มันจะตบเองอะ
เสียศูนย์อะไร
มันไม่ได้ถ่ายอาหารนะมึงรู้ไหมมันถ่ายพวกมึงสองคน
คู่รักแห่งปีเนาะ นี่ครับคู่รักแห่งปีครับ จะมี
อืม
เรื่องราวยินดีเร็วๆนี้ครับนี่
เขาจะแต่งกันเหรอ
อาจจะแต่งกันเร็วไม่รู้เรื่องบอก
ไม่รู้ดิ
อูไปอยู่ไหนมา
ต้องดูมอดิ
ไอ้ปิ้งไม่ได้บอกบอก
ไม่ เดาแล้วนี่
เออ
เอาจริงไง
มึงไม่รู้บอก
ไม่
โอ้ คิดว่าข่าวลือบอก
ปิ้งเคยพูดเล่นบอก
เออ
เออประจำ
เนี่ย
จบกันแล้วตำนานกระโดดนักกระโดดอ่ะ
<laughs>
เนี่ยเวลาคนเรามันต้องมีตำนานไว้ให้คนอื่นเล่าขานไว้ไง
มันจบแล้วตำนาน
จบแล้วตำนานกูอะจบแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
ปิงนักโดด
นักโดดจบแล้ว
รอวันแต่งแล้วกูจะเล่าตำนานกระโดดให้ฟัง
เอางั้นเลย
เออ
งานไม่ล่มบ่
ไม่ล่มหรอก
เอาเรื่องกระโดดออกกำลังกายกระโดดกบ
ได้คำว่าผัวอีเมมาแต่ไหน
คำนี้ไม่ได้มาง่ายๆใช่ไหม
เนี่ยกูบอกเสียซุนแน่มึง
เอ้ยขอน้ำเพิ่มนะครับ
เพื่อน
อันนี้จะเป็นแจ่วมะเขือเทศแจ่ว
เพื่อนปิง เพื่อนปิงเมียเหรอ ใช่ไหมปิง
เออคือรักกูคอยทั้งสองรักกันนานๆไอ้นี่ของเอฟใหญ่
อันนี้อันนี้ อันนี้ของผมด้วย
ขอให้
อันไหนขม
นี่
ทั้งสองรักกันนานๆนะ
นี่ขม บ่ขมไหน
นี่
นี่
นี่ทำมัน
เจ็บสี
อันบ่ขมให้ทั้ง
จุ๊บจุ๊บด้วยวะเต้ง
อันนี้ไม่ขม
เออไม่คุ้ม
อันนี้เป็นแบบนัว
เนี่ยมึงจิ้มนี้เลยก็ได้เนี่ย น่าจะเหมือนกันนะ
อันนี้เนื้อหมูใช่ไหมนี่
เนื้อ
เนื้อวัว
เนื้อเนื้อเนื้อ
วัว
กำลังจะชวนก๊อฟเลย
เนื้อเสือ
จัดเลยกินเลย
กินไปไงลองดู
อะไรจริงก็
นี่แหละเนื้อวัว
ก็กินกินอันนี้กินไม่ออก
อันนี้ทำไม เออกินมันน้อย
อร่อย
ไม่น้อยใช่น้อยกินคนละอย่างกันนั้นต้ม
ใช่ไหม นี่เธอชอบกินเนี่ย
คนละอย่างกัน
ถ้าถ้าปกติมันจะแรงมากนะ แบบได้ได้กลิ่นได้เลย อันนี้แบบ
ของโปรด
เหมือนกัน
มันใส่ดีบัวไหม
ชิมดู
เนาะ
ทุกอย่างย่อมมีครั้งแรกไว้
แม่
น้องเฮ้ยอะไรเงยไอ้เต้ง
มันก็เหมือนสิบสี่ครั้งนะครับนี่
คอมเมนต์ได้เท่มากเลยอะ
น้องเบลไปไหนวะ
<laughs>
อ่ะมันบอกว่ามึงหลายใจอ่ะเห็นปะล่ะ
ใครไอ้
ไม่ไม่ใช่นะเต้ง
เด็กคลิปนะ
ไม่ไม่ไอ้เต้
เพื่อนไม่ได้เป็นคนแบบนั้น รักเดียวใจเดียวเสมอ
ติดกดดีครับ
อ๋อกับข้าวเราก็ อร่อยครับ อร่อยทุกอย่างเลยครับ หราเหี้ย เหี้ยปลื้ด นะครับ
นี่ของเขานะ
เอฟ ซี ละมาดครับผม เดี๋ยวปีหน้าเขาจะ อะไรเนี่ยติงถามหน่อย ไอ้ก็มีเมียจักคน ยี่นอเร่ง
มันมีหลายคนเนอะหลายคนหลายคน
ไม่มีหรอก หาให้ด้วย
ผมกินอะไรเนี่ย ยอมแพ้เลย ยิ่งยิ่ง ผมยิ่งกว่ายาวลงมา
วิธีกินข้าวเหนียวของโบครับ แดกข้าวเจ้าเลย
พูดออกมาให้หมดอย่างนี้ ให้ใครพูดให้ปิงพูดบอก
ลาลาเบลรู้จักลาลาเบลไหม
ให้ปิงพูดปิงก็โกหกหมดเลยเนาะ
ถึงไม่เคยโกหกหรอก เออ
อย่าอั้นไว้ เห็นไหม
มันคนแก่เลยป่ะใช้แป้นพิมพ์เลย แป้นพิมพ์ใหญ่
มองไม่เห็นพิมพ์ง่ายแบบนี้เลย
ก็ลามเด้อ
เออ กินโลด อะไรนะ ยี่จะเอาไปบอกพ่อท่ะ
ใช่กุ้ยมีไหวต้มไหวเฟิร์สไอ้เฟิร์สคุณตีน
อ่า
ไอ้เฟิร์ส
อืมอะไรเนี่ยผมมีมาจากไหนเนี่ย จะเล่าให้เสียฝืนฟังนี่
เฟิร์สมึง
เล่าเรื่องอะไร
น้อยใจแล้วนะมึงอะ
ลูกชาย ไม่เคยทำอะไรผิดอ่ะ
ผมอยากแย่งหอยโก้
ๆกระเทียมไปแล้ว
รู้สึกเผ็ด อืม เกินไปอะพ่อ อยู่ไหนหนูทำงานอยู่ไหนหนู เต้งดำซิ่งนี่ อยากเจอแต่ นี่ครับเดี๋ยวผมจะกินคำนี้โชว์
ไอ้นั่นเด็ก
อืมเผ็ดมาก <laughs>
กินได้คำเดียว หยุดกินนะ
เนี่ย จริงคนนี้
อันนี้เราที่ว่าชอบ
อะไร
จริงเหรอ
ไอ้จริงอ่ะจำได้ไหม
จำได้
รู้มาจากไหน
โอ้คือทางอย่างนั้น
อยู่ในเมืองบุรีรัมย์ใช่แล้วอยู่ในเมืองบุรีรัมย์ครับตอนนี้ โรงน้ำตาลบุรีรัมย์ อ้าว
ผมวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยนะครับ
โอ้อยากกินนักอยากกินน้ำกินเนื้อคำเดียว
เออ
ไม่กูจะว่ามันมีอันนั้นด้วย
มาครับผมมาครับ
อยากกินตับเฉยๆ
อยู่ที่ไหนนอครับ
นั่นนั่นมันเหมือนกันไหม
เหมือนกันแต่กูลืมไง
มันเหมือนเหมือนนี้มันอันนั้นผม อ่ะอยากห่อว่ะ
หออะไร
ห่อเนื้อไง
โหระพาดีกว่าไหม
อันนี้อันนี้คือสะเดาบอก
เราบาเลย
ไม่ใช่มันเป็น มันเป็นไอ้นั้น สะเดาหวาน
กระโดดไป
มันมาเนี่ยผมอยู่ดีอ่ะ
เออ อะไรเงี้ยต้อง
ผมอยู่ไหน
กิน
ผมเลย
ไอ้ราดน้ำพริกให้หน่อยวะ
เราบาเลย
อยากกินน้ำพริกเยอะๆ
ผมก็ทำงานอยู่แถวเสี่ยทำงานนี่แหละ วันนี้ผมไม่ได้เข้าไปดูที่บ่อเลยครับมัวแต่ติดภารกิจเดินเอกสารฝึกงานอยู่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเข้าไปอยู่ครับ
เจริญนำนี่นามสกุลคุณคุณเนี่ย
นามสกุลเดียวกันกับนา
ไม่ใช่
เห็นสายมึนโทรมาบอกแล้วว่าให้ซื้อไดสตาร์ทรถไถยันมาให้ให้ด้วย ไม่รู้ว่าจะมีตังค์ซื้อให้ไหมหรอก
มึงจะลงช่องไหม
ทำงานอยู่ใกล้ๆทีมงานไหนนอทีมงานโคโมสุบอก
ขออนุญาตปิดช่องแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อน
Thank you
ยังมี
มึงได้กินบ้างไหมเนี่ย
กินแล้ว อิ่มแล้วเนี่ย
ปิ้งตับตับตับ
ไหน
นี่ฟังไอ้เจียเนี่ย
นี่เหรอ
เออ ตุ้ยตุ้ยให้คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเพื่อเสียเขา
อื้อหือกล้ากินได้ไงอ่ะ ผมได้แค่กลิ่นผมก็จะสลบแล้ว อืมดูเขากินครับ
ไอ้กินกินไหม
คิด มันก็เชิงไม่กินนะ ไม่ค่อยกินอ่ะ ครอบครัวผมไม่ค่อยได้กินหรอกนะ
กินไม่ได้หนุมานลงเลย
พ่อก็กินไม่ได้ เป็นเกา
ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับเขา
เกากินวัวไม่ได้
เออ ใช่นี่วะ
ใช่ กินปุ๊บขึ้นมาเร็วมาก พวกเป็ดพวกอะไรอะกินปุ๊บเดินไม่ได้เลย
เออเป็นยังเดินได้
พวกสัตว์ปงสัตว์ปีก
เครื่องบิน
วัวมีปีกไง
ห้าว ใครจะกินเครื่องบินได้
กินได้แต่กินยากนะ
กินกินได้แต่กินยากโอเคเดี๋ยวเอาเสีย เสียเครื่องบินมากิน
ไม่มันโดยสถิติโลกไม่ได้วันกินเครื่องบินทั้งลำอ่ะใช้เวลาสองปีอะ
กินจริงเหรอ
เออ
กินอะไรเครื่องบิน
เครื่องบินกินเครื่องบินทั้งลำ
ผมกิน
มันไปย่อยยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ผมเอาหมดเลย ผมเกินน้ำเนี่ย
ผมมัก แบ่งมานี่น้ำนี่ยี่อับลืด มาอับลืดมา เดี๋ยวพรุ่งนี้
หมดแล้วเหรอเอ้า
มันมันกี่บาท ไดสตาร์ทน่ะ เอาไปทำอะไร
เอาคำสุดท้ายแหละกินเยอะ
หมดแล้ว
เฟิร์สเอาอันนี้หมดเลยไหนพอแล้วไหวไม่ไหวแต่ไม่กล้ากินเยอะ
โอ้
อะไร ไอเนื้อดิบนั่นน่ะ
เออ
เอาก็เสีย ลองดมดูไหม
เอามา ปั่นถังลม อ๋อร้อยกว่าบาท
กลับไปเป็นภูมิแพ้ซวยเลย
โอเค โอเคได้อยู่ ได้อยู่
อ้าวไหนบอกกินได้
งานเดินไหมนี่
ก็กินได้เลยตัวมันนี้มันขึ้นมาทำไมวะ
งานเดินออกเยอะไหมคิด
โอ้ยเสียก็จะเกลียดแทนด้วย
แม่น
ไม่จับเลยมือ
กลัวโควิดเนอะ
โอ้
ดมดิ
มา
ก็ไม่มีกลิ่นเนื้อเลย
เออไม่มีกลิ่น
เฮ้ยมันไม่ได้กลิ่นจริงๆแหละ
เอาจัง
รู้แล้วว่ามันไม่ได้กลิ่น <laughs> จะเอามาใกล้ทำไม
สุดท้ายแล้ว
แต่ละคน เปิดพิสดาร
กรอบลง
พิสดารตรงไหนพิสดารมันต้องกินแบบพวก
ขาโค้งเหรอ่ะ
อะไรอะเออ ใช่ไหม
หมูดิบยังพอทนนะ
หมูดิบมากมันกินหมูดิบ
เขากินหมูดิบเลย
หมูดิบพยาธิเยอะ
นี่ไง
กินกินลาบดิบอะ
กว่านี้อีก
ดูงานนี้เหรอ
โอ้ยหมูกูย่าง
ทำไม
อันตรายกว่าเนื้ออีก
บางคน
เตือนว่าอันตรายจริงแหละแต่เราบีบมะนาวใส่ฆ่าเชื้อ
ใครบอก
มันแค่เปลี่ยนสีเลย
หมู่หมู่บ้านเขาว่าบีบมะนาวใส่พยาธิก็ตายแล้ว
โอ้
ใครบอก
ก็เนื้อมันเปลี่ยนสี
มันเปลี่ยนโอ้ยมันก็สุกแต่ข้างหน้าเฉย
มันแค่เป็นกฎเฉยๆเปลี่ยนสีไม่เหมือนกัน
นะ แต่มันอร่อยมากเลยนะ กินได้เป็นหม้อเลยนะ
โห ปอบลง
ๆระวังกินไปแล้วหูไม่ได้ยินอะไร
ใช่ไหม
หูหูดับ
หูดับ
ทำไมอ่ะ
บางคนกินไปแล้วหูดับ
ตอนแข่งกีฬาตอนนั้นน่ะก็กินเป็นหม้อเลย
น้ำแข็งไม่ละลาย
กินเลยเป็นหรออันดิบมั้ย
กิน ลาบลาบหมูดิบอะ แบบคนใส่หม้อโอ้นั่งกินสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มาก
โอ้น่าเกลียดเลย มันยีเลย
อ่ะขอน้ำแข็งกันน้ำ
มาอีกไหมแบบนี้ อยากมาอีกไหมแบบนี้
ได้อยู่นะ ได้หมดแหละขอแค่เพื่อนชวนอ่ะ
ไปไหน
แบบนี้มาอีกไหมถามเดีย
ได้หมดแหละ ไม่เคยขัดอยู่แล้วแหละ
มันเสียไม่คุ้มเหรอวันนี้
ไม่เป็นไรอะ
กินได้สองอย่าง
ได้กินได้กินหมดอ่ะ
อืมครับ
อ่า ยี่กำลังจะไปหานากบ
ก็เพิ่มน้ำไหม
เพิ่มครับ
เริ่มเลยมันหมดหมดแล้ว
บอกแท็กรีบมาจะหมดแล้ว
<laughs> รีบมาจ่ายตังค์ แซ่บหลายแซ่บหลาย
มันคง คมเรื่องอะไร
อะไรขม
มันปกติมันปกติ
น้ำจิ้มอะ
จริงเหรอ
อันนี้ขมน้อยไปด้วยซ้ำ
น้ำจิ้มใส่ดีมันก็ขมแหละ
จริงเหรอ
ปกติมัน
เอา
ขมคือขมขึ้นตา
นี่น้ำจิ้มแต่กินไม่ได้
มันก็เอาน้ำเปล่าผสมไปนิดหน่อยวะ
ไอเนี่ย มันมันผสมกับน้ำปลาเนาะเพื่อนเนาะ
เอาแอนบีเลย
จากใส่แบบ
มันบ่แม่นบีบีสดๆนะ
เอาพวกเอาน้ำอันนั้นอร่อย อันนั้นน่ะไม่ค่อยขมมากผมแบบใส่เพี้ยด้วยอะขี้เพี้ย
ภาพคมชัดมากเลยนั่นน่ะ
พุ่ง
โอ้โดนเชือดอู้น่าอวดให้เรา
ไม่อยากโดนเชือดแต่อยากเข้าห้องเชือด
ก็ จับมือสาวให้ดูหน่อยเย้ ไม่เห็นเขานั่งใกล้กันบ่ <laughs> จับมือสาวให้ดูหน่อย
เขาแทบจะอมหัวกันอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวให้อยู่เป็น เอฟ ซี ได้เนี่ย
อะไรพี่ จะกินบ่ ของแท้เนาะ เป็นไงแก้ว
โอ้ จวดจวด โอ้ยแสบท้อง
ไง
ไม่พูดหรอก
คิดฮอดบ้านครับ
อู้สวัสดีครับ คนดูเยอะที่สุดแล้วสามสิบสองคนครับ
ถึงขนาดนั้น
<laughs> ยี่แต่เองชื่ออะไรหรอ
อะไรวะ
ไอ้ปิ้ง
<laughs> ครัวริกไอปิงอ่ะตอนปีหนึ่งวะ
อ๋อ
สกูปปี้ขัดแรงอ่ะ
จำได้แล้ว
อ๋อนึกออกแล้วเออนึกงานไข่วะ
คนที่เบิร์นยางอ่ะ จะนึกว่าใคร
ใคร
ไอ้ที่มันมาไอ
เบิร์นยาง้น่ะ
ไอ้ร้อนๆ
ไอ้เผายางอยู่ตรงตึกสิบเก้านะ
เขาชื่อเต้งดัมซิ่งเหรอ
ตามเลย
นี่ถามมาเองว่าเอ้าชื่ออะไรเหรอตัวเอง
ไป
<laughs> เออ ตัวเองชื่ออะไรเหรอ แต่ละคน หมดแล้วครับ หมดแล้วอิ่มแล้ว กลับบ้านนอน พรุ่งนี้ ไปไหน ฝึกงาน ฝึกงานไหม
งานเนี่ย
ฝึกงานอะไรอีกแล้วจะมีแพลนว่าจะไป
เออไหนว่าจะไปเล่นน้ำ
ไปอ่ะ
เอาไม่ไปเลย
ไปก็ไป
ไม่ไปก็ไม่ไปเลย
เออไม่ไปก็ไม่ไปเอาแล้วแต่เอา
เออ
เออพูดอย่างนี้ไม่ไปได้ไง
คือแค่ให้เหตุผลว่าไปหรือไม่ไปไม่ไปก็ไม่ไปแค่นั้น
ชวนผมได้ไหม
ฮะ
ชวนผมได้ไหม
มันจะไปไหม
ใส่บิกินี่อย่างงี้
อือ
ใคร
เกินเฟิร์ด
อีซีดาเลย
อู้
พูดอะไรลงในไลฟ์สด
เผื่อเขาดูตอนนี้เดี๋ย
กูไม่ได้ตอนในแชทแล้ว หลุมง่วงหลุมง่วงเลยเอาหมูน้ำตัวนึงจะบาวเข้ามากินเนี่ยนะ
แต่ละคน
ลมลมวัวให้กอกกินเนี่ย
ลมงัวลมงัวท้องโตมา
ยอมรับเลย
เอ้ยเอาเอาหมูน้ำเนี่ยเจ้าบ่าวเขากินเนี่ยวะ ยังห้าเนาะ
เออส่วนมากเราแถวนู้นน่าจะฆ่าฆ่าฆ่าวัวเออ
ข้าววัวเหรอ
ไม่ค่า
ใช่ไหม
แพง
แถวบ้านนั้น
อืมก็ต้องมีบ้างแหละ
แถวบ้านเขาอะลาวเขาเขาตีวัวเลยนะ
เขาไม่มีค่าเขามีแต่แทง
มันเจ็บไหมตี
แทง
ตีวัวเจ็บไหม
เขาล้มวัวน่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ล้มฆ่า
ก็ล้มมาแหละถูกแล้ว
เชือด
ไม่รู้มัน
ใช่เชือดแทง แลนต่ำไม่คันลาวจบ
เฮ้ย
คืออะไรเล่นต่ำไม่เขาลาว
ไม่แหลมมันน่ะโอ้ย
รู้จักลาวไหม
เหลามึงเห็นเหลาไหมเหลาเออ
แทงเอานะ
แทงอะไร
บ่มีมีดก็ยูมันเขานั่นแหละ
ไม่จะตายเนี่ย
อ๋อหิ้วแล้วมันแทงเลยเหรอ
จะสั่งไว้ที่ไหน
โอ้ย เสียว
อยากเป็นเขยลาวแต่ฟังลาวไม่ออก
acting ฟังออก แต่บางคำมันก็ยากเกินไปไหม
พูดอะไรวะวันไหนที่ แม่ใหญ่ด่าไอ้ก็พูดเขมรด่าเขมรไปเลยอะแม่ใหญ่ก็งงอ่ะยิ้มแค่นั้นแหละ
แม่ยายกระดิกได้ครึ่งนึง
อ๋อเป็นอันนั้นอ่ะ
ฮะ
เป็น
อ้าวใส่ว่าหายดีแล้ว
หาแล้ว
หายดีนี่กลับคืนมาแบบ ครบร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังบ่ลอยยังบ่ลอย
กะเป็นคือจั่งคนอัมพฤกษ์น่ะ
พูดได้อะ เหมือนรักษาเร็วอะ
แต่ว่าข้างหนึ่งตายแล้ว
ไม่รู้กู จำไม่ได้แล้ว
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็
คนตายข้างใดข้างซ้ายหรือข้างขวา
ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม
เขาบอกว่าจำบ่ได้
ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ไปถามตำรวจเห็นไหม
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ไปแล้วครับผม
สำหรับค่ำคืนนี้ก็สวัส